ก็บ่ได้ติฉินนินทาเฮาเพิ่นมีใจเป็นกลาง
อืมเบิดแล้วก็แล้ว
ในเมื่อเพิ่นมีใจเป็นกลางเช่นนี้มันเหมือนกับพ่อกับแม่เฮาเด้ พ่อแม่เฮา แม่คงคาพระแม่ธรณีผู้เพิ่นรักสมรักษาเฮาท่านทั้งหลายให้กินให้ดื่มเฮาท่านทั้งหลายแม่เพิ่นจะบ่ถือบ่โกรธเฮาแต่ว่าบาปกรรมต่างผู้นั้นได้ กรรมบาปทั้งหมด ก็สิหายไปบ่ติดตามตัวเฮา ในช่วงขณะนั้นน่ะนะหมายความว่าเศษบาปกรรมนี่ก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าบาปกรรมที่จะขัดขวางการประพฤติปฏิบัติธรรมสร้างคุณงามความดีในขณะนั้นบ่มีเด้
ยังแน่อยู่พุ่น เขาบ่อันท่านโจทย์เขาล่อนี่ก่อนแล้วก่อน
วันเมื่อเฮามาขอขมาลาโทษพระแม่คงคาที่ พระแม่คงคาเพิ่นให้อภัยเฮาพอให้อภัยเฮาแล้วเพิ่นก็อนุโมทนาเฮาโอ้ยคุณงามความดี อ่าบ่ถือโทษโกรธหยังดอกเด้ออ่าคุณงามกราบไปไหว้เพิ่นคงคา วัตถุประสงค์ประการที่สอง ลาโทษ คำว่าลาโทษคือ
หาหม่องลอยบ่ได้บ่หรือจั่งใด
เวลาเฮาท่านทั้งหลาย
บ่
เฮ็ด
<laughs>
แนวใดแนวหนึ่งใส่จิตใส่ใจของเฮา
คิดหาอยู่บ่ เออ
มื้อนี้เฮา
อ๋อ <laughs>
ตั้งจิตตั้งใจว่ากระทงที่เรามาลอยในวันนี้ ขอเอาสิ่งที่บ่ดีทุกสิ่งทุกประการอันใดที่เคย ฆ่าสัตว์เคยลักทรัพย์เคยประพฤติผิดในกามถือลูกผิดเมียผู้อื่นพูดปดบทเท็จ เคยพูดคำหยาบด่าผัวด่าเมียเคยกินเหล้าเมายาเฮ็ดสิ่งที่บ่ดี ก็ได้กลับมาเป็นพระราชาคือเก่านั่นนะ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายว่าแม้ว่าเราจะเอาบาปพ่วงน้ำไปเนี่ย แต่ว่าบาปเอากุศลนั้นก็กลับมาหาเฮาคือเก่าแต่ว่าในช่วงนั้นที่เราลอยบาปไปนั้นเฮาตั้งจิตตั้งใจว่าเฮาสิสร้างคุณงามความดีเด้อต่อไปเบิ่งตัวอย่างของ พระ ผู้เพิ่นฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน เพิ่นชื่อหยัง เฮาเคยเห็นพวกโจรพวกลักขโมย
มามาลอยเลยมาลอย
พวกโจรพวกลักขโมยนี่เขาถือนั่นถือนี่
กัปตันเสร็จก่อนก็ไปอธิษฐานก่อนลูก
เขาไปปล้นไปจี้อยู่แต่ว่าบ้านเฮาเอิ่นว่าคลั่ม
ไหนขององศาอยู่ไหน
ถือครูบาอาจารย์เป็นหลักที่บ่เขียวเดือเขียวเห็นนี่ละ พระอินทร์เป็นผู้ดูแลอยู่นี่ ดูแลดูแลอย่างดูแลเทวดาทั้งหมดแล้วก็ดูแลเกศแก้วจุฬามณี
น่ะ ยาย
ท่านข้ามแม่น้ำอโนมา
จะเป็นเพิ่นเนาะ
นายสำนักเป็นคนจับหางมา
เออ
ท้าวสักกะ
<laughs>
และก็ท้าว อาจจะที่อากาศได้คือตกลงพื้นเรื่องว่าซั่น เพิ่นก็ใส่พระขันตักการที่หนึ่งขอขมาคือขอขมาพระแม่คงคา เฮาท่านทั้งหลายไปใส่มาใส่หาใส่น้ำกินเพื่ออยู่เพื่อกิน ร่างกายของเราก็ขาดน้ำ ขาดน้ำสามมื้อ หรือว่าน้ำอยู่นี่ มีตายหมด น้ำไม่มีขนาดโลกของเรานี่ ซึ่งสุขภาพร่างกายของเขาแล้ว
สวยงามสวยงาม
น้ำยังมีส่วนในการที่ช่วยในการเกษตรกรรม เฮาสิปลูกไม้เฮาสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คันบ่มีฝนคันบ่มีน้ำเฮ็ดบ่ได้ เราจึงเห็นความสำคัญ ทีนี้น้ำนี่ พระแม่ธรณีเพิ่นมีความปกติอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่นบ่โกรธผู้ใด